ปากกาเมจิกแต้มผ้านะคะ จะเห็นว่ามีทั้งสีฟ้า สีชมพู และสีขาว สีฟ้าคือปากกาเมจิกที่สามารถลบออกได้ด้วยน้ำค่ะ สีชมพูจะสามารถเลือนหายได้เองภายใน 1 หรือ 2 วัน และสีขาวเอาไว้ลบค่ะ ต่อไปจะสาธิตให้ดูนะคะว่าปากกาแต่ละแบบมีลักษณะการเขียนออกมาแล้วเป็นอย่างไร แท่งนี้นะคะ ด้ามสีฟ้าปลอกสีขาว จะเป็นปากกาสีฟ้าหัวเล็กค่ะ เส้นที่ได้ก็จะเป็นเส้นเล็กๆนะคะ ต่อไปชนิดด้ามสีฟ้าและปลอกสีฟ้า เส้นที่ได้ก็จะมีความหนากว่าเดิม ปากกาสีขาวเอาไว้ลบนะคะ จะเห็นว่าเส้นสีฟ้าเนี่ยเลือนหายไปแล้วค่ะ สองแท่งนี้นะคะ ด้านหนึ่งเป็นหมึก อีกด้านหนึ่งเอาไว้ลบค่ะ